ขอความเจริญในธรรมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ คนตัวเล็กๆ เด็กๆ ที่สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนตัวโตๆ ฟันหัก ผมงอก หลังงองุ้ม ไม่ได้ต่างจากปู่ย่าตายาย แต่วันนี้เมื่อเป็นเด็กเป็นลูก ก็ต้องให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวให้เกียรติพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ ท่านก็มีรังแต่จะแก่เฒ่าลงไปทุกวันทุกวัน ลองไปแหกไปไปลืมตาดูไม่ใช่แหกตาลองไปลืมตาดู ดูซิว่า พ่อแม่เขาคุยกันเรื่องหนี้สิน แต่ลูกคุยแต่เรื่องทรัพย์สิน ว่าทำไมเราไม่มีทรัพย์สิน พ่อก็บอกอ้าวก็มึงจะไปคุยเรื่องทรัพย์สินนี่หนี้สินมันยังมี แล้วทำไมพ่อไม่รวย เหมือนพ่อของเพื่อนหนู อย่าไปโทษว่าพ่อไม่รวย อย่าไปโทษว่าแม่ไม่รวย เพราะเขาก็ทำของเขาเต็มที่ ได้เท่านี้เนี่ยให้แกเกิดมาได้เนี่ยมีที่คุ้มหัวมีที่หลับที่นอนก็บุญแล้ว และความสุขของพ่อแม่เนี่ยต้องใส่ใจเยอะๆนะเพราะว่าท่านให้ความสำคัญกับเรา ภาพของลูกทุกอิริยาบถยังปรากฏในดวงตา เสียงอ้อนว่าคะขา ดังมาทั้งสองหู ภาพของลูกเนี่ยทุกอิริยาบถเนี่ยยังปรากฏในดวงตาพ่อแม่จำได้ชัด เสียงอ้อนว่าคะขา ดังมาก้องทั้งสองหู ของเล่นของลูกแม่ยังเก็บไว้ดูกลิ่นตัวของเจ้าหนูยังหอมอยู่ไม่รู้จาง แม่ลูกนอนกอดกกตั้งแต่อาทิตย์ตกจนฟ้าสางกอดลูกไม่อยากวางลูบไหล่หลังปัดลิ้นไหล หนังสือที่ลูกเขียนแม่ยังเพียรเก็บเอาไว้ ไปดูสิท่าน ของเล่นของลูกแม่ยังเก็บไว้ดู ชิ้นเล็กๆน้อยๆบางชิ้นบางบ้านที่เขารักษาไว้ดีๆเห็นแล้วสะเทือนใจ ว่าที่วันนี้ลูกมันมาประชดแม่มัน มันจะตบจะตีแม่มันรู้สึกว่ามือมันโตเท่าใบลานตีนมันใหญ่เท่ากับ ใบพัด ใบพัดอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันจะตบจะตีแม่มัน และตอนที่มือเท้ามันเล็กๆใครที่จูบมือจูบเท้า ใครที่ดูแลลูก เราทุกศาสนาเรารักลูกเหมือนกัน ไม่มีศาสนาไหนอย่าว่าแต่ศาสนาอย่าว่าแต่คน สัตว์เดรัจฉานก็รักลูก วันนี้ถ้าลูกๆไม่ใส่ใจ ถ้าวันนี้ลูกๆไม่ดูแล เห็นรักแล้วรักเลย เจอหญิงเจอชายที่นอกเหนือจากพ่อแม่ออกจากบ้านปีกกล้าขาแข็งเจอรักแล้วรักเลย ระวัง จะเป็นเจอรักแล้วละเลย พ่อแม่รักแต่ละเลย ไปเจอผู้ชายผู้หญิงที่ชอบเจอรักแล้วรักเลย สุ่มสี่สุ่มสี่สุ่มสี่สุ่มห้ารัก สับเพร่ารัก ไม่ได้ลืมหูลืมตารัก นะรักแบบสุรุ่ยสุร่ายรักแบบฟุ่มเฟือย รักแบบไม่มีวันหยุดราชการ รักแบบไม่ลืมหูลืมตา หมด เจอรักแล้วรักเลย ไม่ได้มีพื้นฐานของความรักที่ดี ชีวิตคู่ไปไม่รอด มันจะคู่กันได้สักกี่วันท่านเดี๋ยวก็เป็นชีวิตขี้และขี้มันเหม็นไหม นี่เหมือนกันบอกว่าถ้าหากว่า เจอรักแล้วละเลยทิ้งรักของพ่อแม่ ไม่ใส่ใจดูแล ของเล่นของลูกแม่ยังเก็บไว้ดูกลิ่นตัวของเจ้าหนูยังหอมอยู่ไม่รู้จาง จะลูกศาสนาไหนท่าน นะลูกของคนศาสนาไหนก็ตามทีพ่อแม่เขารัก กลิ่นตัวของลูกเนี่ยแม่ยังจำได้ติดจมูก ลูกจะโตไปขนาดไหนกลิ่นของลูกแม่จำได้ แม่ลูกนอนกอดกกตั้งแต่อาทิตย์ตกจนฟ้าสางกอดใครมันจะอุ่นเท่ากับกอดลูก กอดใครมันจะอุ่นเท่ากับกอดแม่กอดพ่อ กอดลูกไม่อยากวางลูบไหล่หลังปัดริ้นไหล หนังสือที่ลูกเขียน แม่ยังเพียรเก็บเอาไว้ เก็บไว้ดู ลายมือลูกรองเท้าลูกคู่แรก วันนี้จะไม่พูดเยอะ แต่จะบอกลูกหลายคนที่สะบัดหน้าหนีพ่อแม่ คอหักทุกรายนะลูก สะบัดหน้าหนีพ่อแม่คอหักทุกราย ด่าพ่อแม่ปากมันจะแตก คือไม่ต้องรอตกนรกไม่ต้องรอตาย ชาตินี้มอเตอร์ไซค์หมาญี่ปุ่นมันเอาหมดแล้วท่าน ปากคอไปทิ่มกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ นะคอหักรถมอเตอร์ไซค์คว่ำสะบัดหน้าหนีพ่อหนีแม่ เพราะท่านไม่เคยสะบัดหน้าหนีเรา สักเพียงแค่ห้านาทีสิบนาที ถ้าท่านทิ้งเราตั้งแต่ยังเล็กๆเราคงไม่รอดมาถึงวันนี้ วันนี้จึงขอเจริญพรทุกท่าน ให้ดูแลคนที่ท่านดูแลเรา แล้วเราจะมีความสุข เจริญพร